ออกมาแล้วพระเอกมาแล้วจ้า มาไปเลย พี่เปิดเข้าไปข้างในเลย จอดด้านในเลยนะครับจอดคู่ได้เลย พี่ดูเชือกบนหน้าเต็นท์หน่อยนะมันติดเชือกเปล่าหลังคา เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเดินไปดูน้องก่อนนะทุกคนไปตามไปดูน้องก่อน มันจะมีเชือกหลังเต็นท์น่ะแต่ว่าเขาเปลี่ยนเวทีเขาจะเปลี่ยนเชือกใหม่แล้วนะเอ้ยเปลี่ยนผ้าใหม่ มันสาดเยอะเขาเลยเปลี่ยนผ้าที่มันยาวขึ้นทำให้คุมศิลปินได้ดีขึ้นไม่สาด พี่ดูหลังคาเนี่ยผ้ามันติดเชือกไหม
มาแล้วเฮียโยเชียก็พูดตะโกนเรียก
เฮ้ยลืมสลับกล้องอันนี้ทุกคน
แม่เราสนุกใหญ่เลย นุ่น นี่น้องนุ่น
กล้องนี้ไม่ยอมสลับไว้
ตามอยู่นี่นะ
ฝนก็ตกด้วย ฝนลงเม็ดแล้วมาพร้อมสายฝน
1 2 3 4 5 2 3 4 5
มาแล้ว มาพร้อมสายฝน
2 2 2 3 4 5
จะลงตามหาสวินเดี๋ยวเจอ นะ แม่ใหม่ไม่บอกเลยว่าเดี๋ยวอันนี้ยี่หว่ามาแล้วรอลำดงมัสวินตัวน้อยอีกจอกคอดตามอะไร
หลังลงเองเดินไปได้เดินไปได้
เอาหลบหน่อยนะครับด้านหน้าหลบหน่อยเด้อ ดูก่อนแล้วว่าเขาจะเอายังไงพี่โยเดินไปดูน้องก่อน
เห็นยัง
นึกว่าใครเหยียบกัน โอ้ตกใจนึกว่ารถเหยียบขาใคร
ลงเลยมึงก็รีบเลยนะเว้ย
โอ้
คิดว่าแต่รถยับพี่
อยู่นู่น
อยู่ไหนลูกเสือที่ไรค่ะ แปลเมื่อกี้ใครเลย ไอ้เนี่ยเห็นผู้ชายไหมเนาะคิดไม่ได้ดิ
คนลุงพระเอกอยู่นี่นี่ อุ้ยโอเคแม่ขอโทษครับแม่
มาแล้ว
เอาแม่เร็วๆนะครับเดี๋ยวเปียกฝนเด้อแม่ <laughs> มันเปียกฝน
แตกแน่เลยขนาดนี้เวทีนะเนี่ย
เขาใส่หมวกดำตรงนี้
จ้าแม่เอก เร็วครับแม่เปียกฝนเด้อ เอาแม่ แม่อย่าเพิ่งนะครับเดี๋ยวมันแซงกันครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เข้ามาน้องเข้ามาหลบในฝนก่อน
เป็นวันเลยนี่เก๋ไม่ได้เด้อพระเอกเป็นวันเลย โอ้ยเดี๋ยว
แป๊บนึง
เอาทำไมมันกดไม่ได้ล่ะ ทำไมมันกดไม่ได้ล่ะ
เอาแม่ให้น้องถ่ายก่อนแม่เร็วครับเดี๋ยวให้น้องขึ้นเวทีแล้วนะเพราะว่ามันเปียกฝนแม่ ไหนน้องนุ่นลองให้แม่หน่อย โอเค เดี๋ยวให้น้องขึ้นเวทีก่อนนะครับแม่เดี๋ยวน้องเปียกฝนไม่สบาย โอเค เดี๋ยวไปช่วยน้องก่อน แม่ถ่ายครับไปเลยนะครับน้องจะได้ขึ้นเวทีเร็วๆนะครับ
ขออนุญาตถ่ายได้แค่ไม่เกิน3 ทุ่มนะครับแม่
แม่ ลิเกเลิกเช้าเลยครับพี่ตรง ถ่ายแล้วออกเลยครับเอาพี่ถ่ายแล้วออกเลยนะครับน้องจะได้ขึ้นเวทีเร็วๆนะครับถ่ายครับไปเลยนะครับถ่ายครับไปเลยนะ เอาถ่ายแล้วออกเลยครับผม เดี๋ยวขอน้องขึ้นเวทีก่อนนะครับ ถ่ายแล้วเดินออกมาทางนี้เลยนะครับอาจารย์จ่ายตังค์ทางนี้ได้เลยนะครับจ้าโอ้พี่ไม่เก็บก่อนเก็บตอนออกก็ได้ไหมเนี่ย
ขอสาม
เอาแม่ดูข้อมูลเลย เอาทุกคนเร็วหน่อยนะครับเดี๋ยวมาตอนเลิกกันนะครับมาถ่ายกันนะเดี๋ยวพี่นุ่นเตรียมตัวไม่ทันนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ขึ้นหน้าเลยครับ
ไม่เป็นไรกันนะมันบังเฉยๆยืนบังเฉยเอาอย่างห่าง จ้า
มาลูกมา
ขึ้นทางไหนพ่อขึ้นทางนู้นเหรอ ขึ้นบันไดนู้นใช่ไหม โอเค เอาโยลงหน่อย โอเค
ไว้บนนี้ไงเนี่ยน้ำลงมาก่อนดิ
เอาอะไรมา
น้ำลงมาเนี่ย
มาจะถ่ายให้สามสาวเนี่ย
แม่เดี๋ยวจะขึ้นเวทีแล้วนะครับ แม่เดี๋ยวน้องจะขึ้นเวทีแล้วนะ
เอากล้องหนูถ่ายได้ไหม ถ่ายเป็นไหม มา
ไปใครจะถ่ายไปถ่ายเด้อ พี่นุ่นขึ้นเลยขึ้นทางนู้นไหมขึ้นทางนู้นง่ายกว่าไหมหรือขึ้นนี่โอเค
มาเด็กอยากเห็นเด็กอยากเห็นเอาเด็กดูเด็กดูก่อน
รักเรา
อ๋อ ที่เกิดเขาเปิดเพลงดังๆด้วยผมน่าจะเปิดนะ
เพื่อนรุ่นหมั่นเคี้ยวแล้ว
ทดสอบ 1 1 2 ทดสอบ3 4 5
เอ้ยได้ แม่นุ่นหมั่นเคี้ยวแล้ว
1 1 2 ออก ออก 4 4 4
ตามใจสุด
4 4 4โอเคครับ สวัสดีครับ Take one two ทดสอบ3 4 5ทดสอบทดสอบ3 4 3 4 5
น่ารักอ่ะยี่หวา เดี๋ยวแม่นุ่นแกล้งแล้ว วันนี้หวาจะไปเล่นดำดงด้วยนะวันนี้ นะ ไปตุงให้ยี่หวากันนะวันนี้ ยิ้มด้วย <laughs> ยิ้มด้วยยิ้มด้วย ยิ้มด้วย หัวเราะอารมณ์ดี หัวเราะอารมณ์ดีด้วย
โอ้ทุนายังน่ารักเนาะ
ไม่กินแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว โอ้ ว้าว ดูผมยาวบีผมก่อน <laughs> ตีกระบัง ดูผมปิว <laughs> นี่ พ่อๆกับแม่ๆมาดูลูกสาวแล้ว
ที่ที่ที่ฮอฮอฮอ สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ที่ที่ที่
<laughs> อย่าเพิ่งแต่รูปนะรูปผมปิว เดี๋ยวจัดทรงผมให้ลูกก่อน <laughs> เอาหวีผมซะด้วย สรรหามาก
ที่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 สวัสดีครับ
ขออนุญาตเปิด
ที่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  ที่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 
แม่นุ่นอุ้ม เอาแล้วออกแขก เตรียมตุงนะครับ
ที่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 สวัสดีครับที่ฮอฮอฮอที่ ที่
อ๋อ
ที่
อ้าว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ one two
หาแฟนกลับไปแล้ว อันแน่ อันแน่
สี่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  สี่
ไปแล้ว
สี่ สี่สวัสดีครับ one two เช็ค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 
เอาเหรอเอางั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเขาก็เอาข้าวหลามมาฝากหรอกถุงใหญ่อะ อ้าวอยู่ฝากตัวหน่อยวันนี้ไปตุ้งรางวัลยี่หว่ากันจ้า
สี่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 
ก็ไปทำการแสดงแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ one two three.
โอเค แค่นี้นะครับทุกคน